หวีหวีผม หวีผม หวีผมเร็ว แน่ อะไร จะเอาอะไร ไม่ไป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  จะไปเล่นพัดลมใช่ไหม โอ้กินนมจนอิ่ม หวีเร็วหวีผม ผมยุ่งอยู่นั่น ผมยุ่งอยู่นั่น สวัสดีพี่น้องสบายดีทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับน้องเนเน่ตอนเช้าๆเลยเพิ่งกลับมาจากบ้านยา เมื่อคืนนี้อากาศร้อนคัก แพ้ว่าเลยพาเนเน่ไปนอนอ่าอยู่บ้าน อากาศร้อนคักกลับมาแต่เช้าเลย แต่หน่อย เป็นหวัดมาเนี่ย อากาศมันเปลี่ยน ตันดัง เนี่ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปชิมหวี ให้หวีผมนะหวีผม พี่เน่หวีผม เอาไปกินละทีนี้กินละ เฮ้ย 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 อร่อยไหมเฮ้ย มันสกปรกนะเอาออก เอาออกมันสกปรก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบอลให้เอาบอลให้เอาบอลบอลเอานี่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 ของหนูนี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะพ่อให้ พ่อให้ ฮะ เออเออเล่น พอดีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยใส่เสื้อกันหนาวให้เพิ่นแต่ว่าอากาศมันร้อนอยู่ <laughs> ตอนเช้าๆมันก็อากาศมันก็เย็นนิดนึงขี่มอไซค์มาจากบ้านยาก็เลยใส่เสื้อหนาวให้พี่น้องบ่แม่นว่า เป็นหยัง คือว่าอากาศร้อนคือใส่เสื้อหนาวให้ลูกตอนเช้าแต่หน่อยขี่มอไซค์มานะบ่ได้เอารถเอ่อ ใหญ่ไปก็เลย ขี่มอไซค์ พาเพิ่นมาย้านเพิ่นหนาวก็เลยใส่เสื้อกันหนาวกับเกงขายาวให้เพิ่น โอ้ โอ้โอ้ พูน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 บ่เอาบ่เอาบ่บ่เอาบ่เอาเนี่ยบ่ให้เรียนบ่เอา กุมภามีนาเมษาพฤษภา กุมภามีนาเมษาพฤษภา พี่เน่ พี่เน่จอมดื้อจอมดื้อจอมดื้อจริงๆ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านในช่อง ใช่ไหม เลียทุกอย่างที่เป็น <laughs> เลียทุกอย่างครับผม อมทุกอย่าง นี่ต้องพิสูจน์เดี๋ยวก็เลีย เดี๋ยวก็เลีย <laughs> ปากเลเนี่ย <laughs> งับปากด้วยงับปากด้วย มันคืออะไร มันคืออะไร งับปากด้วย <laughs> งับปากด้วย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องหันใจ งับปากด้วยพ่อบอกให้งับปากด้วย ฮะ อะไรมันคืออะไร งับปากด้วย ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอ ฮะ อะไรอีก ค้นหาอะไร ค้นหาอะไร ฮะ งับปากด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนที่ งับปากเพิ่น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 สิหันใจเอ่อ เพิ่นเพิ่นสิหันใจไงนะพี่น้องนะ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ งับปากด้วย งับปากด้วยงับปากด้วย เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา เล่นนี่ เล่นจับเอาใช่ไหมงับปากด้วย งับปากด้วย โอ้โห ไปหาแม่ ไปหาแม่เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ไปมามาหาแม่แม่ต้มข้าวอยู่ไหม หาแม่เลย แม่ พี่เน่หิวข้าวแล้ว แม่ ไปหาแม่ แม่ พี่เน่หิวข้าวแล้ว แม่แม่ทำอะไรนะสายข้าวอย่างนั้นเลยเหรอ แม่ คือไม่ใช่อันนั้น แม่พี่เน่ไปหาแล้ว
เดี๋ยวแม่บ่ทันได้แล้วเวียก ไป โอ้ย หมวกถอดเสียให้ลูกแล้ว ติดหัวเบิด
ถ้าลองหมดเลย ฮะ
ไปกินข้าว
กุมภามีนาเมษาพฤษภา กุมภามีนาเมษาพฤษภา
ไปแล้ว
กุมภามีนาเมษา พฤษภา
พ่อ มึงพ่อพี่บ่าด้วยกุมภามีนาย
เอ้ยหัวหัวลายถึงยัง หัวลายถึงยัง หัวลายถึงยัง
ไปเอารถออกมาให้ลูกนะไปพ่อ
รู้ยัง
รถเข็นหนักเนี่ยโอ้โอ้โอ้ลูกกูฮ้อน
ฮ่าฮ่า เฮ้ย
ไปเอามา
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเอารถมาเร็วๆ